ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะพี่นะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับพี่ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะพี่นะจัดส่งให้ฟรีวันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆครับอีกหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับแล้วก็มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับรายการแรก รายการแรกเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้มีลงรักถักเชือกมาครึ่งองค์นะพี่นะนี่แล้วเหลือด้านครึ่งองค์บนไว้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอยู่ในตลับ สามห่วงแบบนี้นะครับแต่น่าจะไม่ใช่เงินนะพี่นะอ่าอันนี้น่าจะไม่ใช่เงินนะครับน่าจะเป็นพวกเลสพวกอะไรนะพี่นะ อ่าแล้ว อ่าลองตีกล้องนะครับดูความเก่านะครับพี่เห็นไหมอ่ารักเก่าแตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เห็นไหมรักเนี่ยออกแบบว่าเก่าๆเลยพี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับไม่ทราบว่าเป็นกี่ชายนะพี่นะ แต่เก่ามากนะครับอ่าเก่ามากแล้วพระเนี่ยสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ พระสวยแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เนื้อหาโลหะเก่านะครับเป็นเนื้อทองลูกบวบนะพี่นะเนื้อทองลูกบวบนะครับแบบนี้เลยนะครับอยู่ในตลับนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นพระกิ่งนะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่อ่าเป็นพระสภาพเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับด้านหลังเป็นหลังยันอ่าของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยเจาะรูอุดกริ่งไว้แบบนี้นะครับพระสวยนะครับนี่พระสวยมากนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับความเก่าความเดิมนะครับนี่เห็นไหม สวยๆแบบนี้นะครับพี่พระเดิมมากนะครับพระเดิมมากนะครับพี่ค่อยๆพิจารณานะครับแบบนี้นะครับสำหรับ รูปหล่อนะครับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีแล้วดูโค้ดด้านหลังนะครับ โค้ดตอกคมชัดสวยงามนะครับพี่อ่าแบบนี้นะครับ กริ่งดังนะครับกริ่งดังอ่าองค์นี้เนี่ยขอแบ่งปันเอ่อผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยพี่ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับห้าธันวาสองพันห้าร้อยนะครับเป็นหลังยันนะครับพี่ แล้วเหรียญเนี่ย สวยสมบูรณ์นะครับ อ่าคมชัดแบบนี้นะพี่นะคมชัดแบบนี้เลยพี่เหรียญสวยนะครับพี่เหรียญสวยนะครับพระเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับดูร่องรอยการปั๊มแล้วเนี่ยพี่ดูเนี่ยเห็นไหมพี่พื้นเหรียญนะครับคมชัดตึงคมนะครับพี่นี่นะพี่นะนี่เห็นไหมสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยนะครับหลวงพ่อสดนะครับนี่เห็นไหมเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นหลังเตารีดปีศูนย์ห้านะครับอ่าพระสวยนะครับเป็นพระหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบๆนะครับแล้วตะไบเก็บรายละเอียดจากการหล่อโบราณนะครับพระเนี่ยสมบูรณ์นะครับอ่า ดูกระแสโลหะนะครับคราบขี้เบ้านะครับนี่เห็นไหมนี่ดูนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วอชอบใจนะครับอ่านี่ดูขี้บงขี้เบ้านะครับตามซอกนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับรายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทพอนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทรวมค่าจัดส่งให้พี่ๆด้วยนะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นสี่ชายนะครับพี่เป็นสี่ชายนะครับพระหล่อโบราณนะครับนี่เห็นไหมวันนะโลหะเนี่ยออกเหลืองแบบว่าดอกบวบนะพี่นะด้านใต้ฐานพลิกมาเนี่ยจะเป็น รอย การเดือดนะครับของการเทโลหะนะครับและเห็นไหมพี่ เก่ามากนะครับองค์นี้คือเก่ามากนะครับนี่เห็นไหมมีรอยตะบงตะไบนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับดูกระแสโลหะนะครับพี่พระสวยมีคราบขี้บงขี้เบ้านะครับนี่เห็นไหมเดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมพี่ชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะพี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันไปนะพี่นะสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่หกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านปีสองสี่นะครับองค์นี้เนี่ยพระสมบูรณ์มากนะครับนี่เห็นไหมดูร่องรอยการกดพิมพ์นะครับ นี่นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับพี่สำหรับองค์นี้ก็หูตากระพริบนะครับหูตากระพริบเลยแล้วดูนะครับนี่เนื้อว่านนะครับมวลสารจัดมากนะครับมวลสารจัดแล้วดูนะครับนี่เส้นสายสังกติจีวรต่างๆคมชัดนะครับนี่เดิมๆเลยพี่องค์นี้เดิมๆนะครับพระได้สวยได้เดิมนะครับนี่ไม่มีร่องรอยการบิ่นการกระเทาะนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านปีสองสี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับนี่ สวยงามนะครับองค์นี้สวยงามนะครับขอแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอ่าสองสี่แปดสี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้ขอบสตางค์นะพี่นะเป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเหรียญสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณหลวงพ่อนะครับนี่กระไหลทองยัง เต็มเต็มอยู่เลยพี่กระไหลทองเต็มสวยอยู่นะครับนี่ แล้วลองพิจารณาดูจากพื้นเหรียญนะครับเหรียญสวยนะครับนี่ใครดูชอบดูรักจัดไปได้เลยนะครับไม่ต้องรีรอรอช้านะพี่นะขอ หกร้อยบาทนะครับเหรียญนี้เอาหกร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระเพาะ นะพี่นะ จัดได้จัดเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับนี่เหรียญเป็นตัวตัดขอบสตางค์แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่าเหรียญอยู่ในสภาพที่สวยแชมป์นะครับสวยแชมป์นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะอ่าพระสวยนะครับเนี่ยดูอ่าเส้นลองพิมพ์นะครับเส้นซุ้มหวายต่างๆนะครับสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลยพี่นี่นะครับ อ่าแล้วดูด้านข้างด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมมวลสารจัดนะครับมวลสารจัดนี่ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับหรือว่าอยากเช่าหาบูชาพระสมเด็จองค์นี้ก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาได้โดยด่วนเลยนะพี่นะจะรีรอรอช้าไม่ได้แล้วนะครับองค์นี้เป็นพระที่สวยเดิมนะครับ นี่นะครับนี่ดูเนื้อหานะครับนี่เห็นไหมเนื้อเนี่ยหนึกหนึกนุ่มๆนะพี่นะแล้วแกร่งแล้วเก่านะครับนี่เห็นไหมเนื้อมีอายุมีอานามแน่นอนนะครับสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่ารายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้านะครับเป็น สมเด็จนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นวัดระฆังเหมือนกันนะครับนี่เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับพี่องค์นี้ผมดูเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับเนี่ยด้านหลังเป็นหลังกระดานแบบนี้นะครับ อ่าแล้วดูนะครับพี่มวลสารนะครับความจัดนะครับของเนื้อนะครับพี่เนื้อเนี่ยออกแบบว่าเป็นเนื้อตุ๊บตับนะครับ อ่าพี่ๆท่านไหนชอบใจนะครับ สนใจในพระสมเด็จองค์นี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องรอจนคลิปจบนะครับขออนุญาตแบ่งปันกันไปที่สี่ร้อยบาทนะครับเอาไปที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับพระสวยเนื้อหาเก่าจัดแบบนี้นะครับนานๆจะเจอนะพี่นะนานๆจะเจอนะครับนี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับพิมพ์เส้นได้วัดระฆังนะครับต่อมารายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญพระครูกรุณาวิหารนะครับหรือว่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังพระพุทธนะครับอ่าเป็นหลังพระพุทธเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะครับกะไหล่ทองนะครับ ความสวยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับเหรียญนี้แล้วก็ความหายากเนี่ยหายากอยู่แล้วนะครับหายากอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหเหรียญเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูหน้าดูตานะครับนี่เห็นไหมดูขอบเอ่อเหรียญนะครับนี่เห็นไหมตัวหนังสือนะครับนี่การปั๊มนะครับพี่ไม่มีรอยปั๊มซ้ำนะครับหรือว่าเม็ดผดเม็ดเดือดนะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทรายการที่สิบนะพี่นะต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์แข้งตรงนะครับพี่องค์นี้เป็นนางพญาพิษณุโลกนะครับแข้งตรงนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนะครับเนื้อหาเก่าสวยนะครับพี่แล้วดูนะครับเม็ดแร่ดอกมะขามนะครับหรือว่าจะเป็นพวกคราบขี้กรุเก่านะครับที่ขึ้นมาคุมทั่วพระเนี่ยพี่ เดิมๆเลยนะพี่นะเนื้อเก่าแก่งมากนะครับแบบนี้เนี่ยพระร้อยปีแน่นอนนะครับ พระร้อยปีแน่นอนนะครับสำหรับนางพญานะครับแข้งตรงพิษณุโลกนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆเลยพี่เดิมๆเลยนะครับสวยงามนะครับดูนะครับ เก่าๆนะครับพี่องค์นี้นะครับนี่เห็นไหม ผมแบ่งปันนะองค์นี้ผมแบ่งปันนะเอา เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับแข้งตรงนะครับนางพญานะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับพิมพ์หัวไม่ขีดปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้พระหล่อโบราณนะครับปีศูนย์ห้านะครับวัดชนแดนนะครับพี่นี่นะครับสวยนะครับพี่พระอยู่ในที่ฟอร์มสวยสมบูรณ์นะครับนี่ดู คราบสาสนิมนะครับคราบเหงื่อนะครับนี่เห็นไหมเขียวๆแบบนี้เลยพี่เขียวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณปีศูนย์ห้านะครับ วัดชนแดนนะครับ หัวไม่ขีดนะพี่นะหัวไม่ขีดนะครับ อ่าเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบนะครับองค์นี้ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกด้วยนะพี่นะนี่เอาไว้ใช้ได้เลยนะครับห้าร้อยบาทรายการที่สิบสองนะครับต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกพระศรีอานนะครับวัดไลนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับสวยแชมป์แชมป์เลยพี่สองสี่หกแปดนะครับสองสี่หกแปดเนี่ยเหรียญเก่าเนี่ยจะร้อยปีแล้วนะครับพี่จะร้อยปีแล้วนะครับนี่แล้วดูขอบเหรียญนะครับเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับ เหรียญเป็นตัวตัดขอบข้างเลื่อยนะครับนี่เห็นไหม เป็นรอยเลื่อยฉลุมาแบบนี้นะครับ อ่าดูหน้าดูตานะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนี่เห็นไหมกระลงกระไหล่เนี่ยพี่ดูปลายจมูกเดไม่มีเปิดนะครับไม่มีเปิดนะครับสำหรับเหรียญพระศรีอานอ่าเหรียญนี้นะครับขอแบ่งปันกันไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทอ่า ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่เนี่ยเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเก่าโบราณแบบนี้นะครับพี่เป็นเลี่ยมเงินแท้นะครับเลี่ยมเก่าโบราณนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับหลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับกระแสโลหะเนี่ยพี่ดูดิออกเหลืองอมเขียวนะครับ นี่นะครับ สวยแบบนี้เลยนะพี่นะสวยแบบนี้เลย แล้วนี่ดูนะครับนี่คราบสาสนิมนะครับขี้บงขี้เบ้าตามซอกเนี่ยมีเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมตามซอกแขนซอกหูนะพี่ดูดิถึงแม้ว่าพระสภาพใช้นะครับ แต่โดยรวมยังดูสวยนะครับเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่าต่อมารายการที่ สิบห้า นะครับเป็น รูปหล่อนะครับพระกิ่งไพลีพินาศนะครับวัดบวรวรวิหารนะครับเป็นพระหล่อโบราณสองสี่เก้าห้านะครับ แล้วด้านใต้ฐานเนี่ยมีเจาะรูอุดกริ่งนะครับ กริ่งดังนะพี่นะเป็นพระเอ่อหล่อด้วยทองผสมนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่ ดูเม็ดหลุมกวดทรายนะครับที่หลุดล่อนไปเนี่ยทำให้พระเนี่ยเกิดเป็นรอยเอ่อตามดนะครับเป็นรอยตามดนะพี่นะนี่ เดิมๆเลยพี่องค์นี้นะครับแล้วดูกระแสโลหะนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหคมชัดนะครับคมชัดมากนะครับขนาดเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะเห็นไหมเม็ดกวดเม็ดทรายนะครับนี่เห็นไหมดำๆนะพี่พระเนี่ยเดิมมากนะครับองค์นี้เดิมมากนะครับเนื้อโลหะเก่าชัดเจนดีนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะพระ ไพลีพินาศนะครับต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เนื้อว่านนะครับออก วัดพระโคะนะครับฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับพี่ฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับนี่เห็นไหมนี่ด้านบนอีกหนึ่งดอกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดพระโคะนะครับเนื้อว่านนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นองค์สถูปเจดีย์นะครับ อ่าลองพิจารณาดูนะครับจากความเก่านะครับที่เห็นไหมเนื้อหาเนี่ยเก่าแห้งนะครับเก่าแห้งแล้วตะกรุดที่ฝังเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมเดิมๆเลยพี่เดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันไปนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดออกวัดพระโคะนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะฝังตะกรุดเก้าดอกนะครับเอ่อตะกรุดที่ฝังเนี่ยจะมีสามดอกห้าดอกเก้าดอกนะครับนี่อันนี้ก็ถือว่านิยมเลยพี่เก้าดอกนะครับจัดไปแบบว่าเต็มระบบนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท เรามารายการที่สิบเจ็ดนะครับจะเป็น พระผงดวงเศรษฐีนะครับหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะพี่นะองค์นี้อยู่ในกรอบเลสนะครับอยู่ในกรอบเลสเป็นเนื้อผงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะครับนี่ ดูนะครับนี่พิจารณาได้เลยนะครับองค์นี้พิจารณาจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วตัดสินใจโทรเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ องค์นี้พระสวยมากนะครับพระสวยมากเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะพระผงดวงเศรษฐีนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับราคาไม่แพงนะครับสี่ร้อย ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นนางพญานะครับพี่องค์นี้เป็นเขาเรียกว่า อกนูนเล็กนะครับเขาเรียกว่าอกนูนเล็กนะครับนี่สวยนะครับพี่เนื้อหาเก่าแบบนี้นะครับนานๆเจอนะครับนานๆเจอนะครับแล้วดูนะครับนี่เห็นไหมเม็ดกรวดแร่มวลสารต่างๆนะครับ พระเนี่ยสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะนี่เห็นไหม นี่นะครับดูนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันนะครับองค์นี้เนี่ยเอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับอกนูนเล็กนะครับดูเม็ดกรวดกองนะครับนี่เห็นไหมตามซอกนะครับคราบขี้กรุเก่าๆนะครับแบบนี้นะครับก็ใครสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้เนี่ยพิมพ์ใหญ่สวยนะครับมีคราบลักเก่านะพี่นะแล้วดูนะครับ นี่มวลสารเนี่ยเนื้อเนี่ยออกตุบตับนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยออกแบบว่าเป็นเนื้อตุบตับเลยพี่นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ ก็แบ่งปันนะครับพี่แบบนี้เนี่ยแบ่งปันนะครับเอา สี่ร้อยบาทแล้วกันองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่เห็นไหมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบเก้านะครับสิบเก้านะครับจัดได้จัดนะรายการที่สิบเก้า สี่ร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับเลี่ยมเงินหน้านาคแบบนี้นะครับ เลี่ยมเงินหน้านาคแบบนี้เนี่ยขอแบ่งปันไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนี่ดูเหรียญนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเนี่ยผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยพี่ ผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับก็ออกตามหาพระนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วดูหน้าดูตานะครับพี่เห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับสวยนะครับพี่เหรียญสวยสมบูรณ์นะครับเลี่ยมเงินหน้านาคนะครับสำหรับ หลวงปู่สุขนะครับป่าคลองมะขามเฒ่านะครับพี่เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับพระเนี่ยไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่นะ นี่ดูนะครับตัวหนังสือนะครับตัว องค์พระเนี่ยพี่ดูเลยพี่รอยการปั๊มนะครับนี่เห็นไหมสังกติคมชัดนะครับนี่ สวยงามชัดเจนดีแบบนี้นะพี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเป็นพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับก็แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะองค์นี้นะเอา เอ่อ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทพระสวยหน่อยนะพี่นะพระสวยหน่อยนะครับเจ็ดร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า เอ้ยยี่สิบสองนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นเหรียญนะครับเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับลงยาลายธงชาตินะครับแล้วเลี่ยมเงินแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่แล้วดูรอยจานพี่รอยจานเนี่ยแผ่วๆเลยนะพี่นะกลืนไปกับเหรียญเลยพี่กลืนไปกับเหรียญเลยนะครับเหรียญเนี่ยมีรอยจานเป็นตัวยันพุทธซ้อนมานะครับอ่า ดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้านะครับนี่เห็นไหมเหรียญเก่านะครับเปิดในหนังสือเนี่ยหรือว่าเปิดตำราค้นหาใน Google เนี่ยเจอแน่นอนนะครับเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่แล้วเลี่ยม จับขอบเงินนะครับแกะ แกะงานขึ้นมือยกซุ้มแบบนี้สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยพี่แล้วขอบเอ่อกรอบเงินเนี่ยหนาตึบนะครับหนาตึบเลยพี่นี่เห็นไหมเก่าเดิมแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนี่เห็นไหมดูรอยจานด้วยเห็นไหมเนี่ยเป็นขีดๆนะครับต้องจับกับเอ่อ เนี่ยดูกับไฟให้ดีๆนะครับถึงจะเห็นนะครับถ้าจานแบบคมๆชัดๆเนี่ยผมว่าแบบนั้นเนี่ยน่าจะจานใหม่นะแต่นี้น่าจะจานเก่าแบบว่าสมัยโบราณโบราณเลยพี่ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับเอาไป สองพัน สามร้อย บาทนะครับเอา สองพันสามร้อย บาทนะครับกำไรสักสองร้อยพอพี่ต่อมารายการที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเนี่ยเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะครับอ่ารุ่นแรกนะครับสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับสิทธิ์ทอสร้างถวายนะครับเป็นเหรียญเอ่อทองแดงนะครับลมดำนะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม ตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะครับ เดิมๆคมๆเลยพี่ เดิมๆคมๆเลยนะพี่นะนี่ แล้วดูนะครับสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่เห็นไหม เหรียญนะครับดูตัวตัดนะครับนี่เห็นไหม พิจารณาไปนะครับพิจารณาไปแล้วดูความตึงคมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับอาจารย์ฟั่นนะครับขอแบ่งปันกันไปที่สี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับแบบนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่แล้วดูด้านหลังนะครับ หลังเนี่ยเป็นหลังแบบหล่อโบราณมาแล้วเขาแทงตะไบนะครับพี่เขาเก็บงานด้วยตะไบนะครับนี่แล้วจานนะครับยันตัวเถาะลงมานะครับ พระสวยเก่าเดิมนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยสองสี่กว่าๆชัดเจนอยู่แล้วนะครับแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะพี่นะอย่าเลื่อนผ่านนะครับอ่าเห็นแล้วตัดสินใจนะครับ แล้วโทรเข้ามาด่วนๆนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวนะรุ่นแรกนะพี่นะต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้พระสวยมากนะครับพระสวยมากแล้วดูนะครับนี่เห็นไหม อ่าร่องรอยนะครับการ เขาเรียกว่าอะไรการ งัดพระออกจากพิมพ์นะครับแล้วดูคราบคงคราบไข่นะพี่เห็นไหมไข่เก่าเลยนะพี่นะ แบบนี้เป็นไข่เก่าเลยพี่นี่ ค่อยๆพิจารณาเลยนะครับพระสวยงามมากนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามด่วนๆนะพี่นะด่วนๆช้าเนี่ยไม่ทันพี่ๆท่านอื่นแน่นอนนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อว่านนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับพี่ของ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระเนื้อผงนะครับแล้วด้านหลังนะครับเป็นหลังยันนะครับเขียนหลวงพ่อพรหมด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมเนื้อผงสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นซุ้ม เปลวเพลิงนะพี่นะนี่ องค์พระสวยนะครับนี่ ดูเลยนะพี่นะเนี่ยค่อยๆพิจารณาเลยพี่ ค่อยๆพิจารณาดูนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับพี่เป็นซุ้มเปลวเพลิงนะครับดูยันด้านหลังนะครับนี่การกดพิมพ์นะครับพระสวยงามนะครับ ไม่หักไม่บิ่นนะครับ นานๆเจอนะครับพี่ก็จัดไปนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ศุขนะพี่นะพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ อ่าพิจารณาดูความเก่านะครับนี่เห็นไหมเป็นเนื้อตะกั่วเก่าชัดเจนดีนะครับดูนะพี่นะดูนะพี่นะนี่ พิจารณาได้เลยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันไปนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับประภามณฑลข้างรัศมีปู่สุขปากคลองนับสี่ร้อย ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำศูนย์ห้านะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเป็นพิมพ์ใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็เอามาปั๊มซ้ำนะครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบนะพี่นะดูกระแสโลหะนะครับนี่เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับแบบนี้เนี่ยแก่ทองแดงนะครับ แก่ทองแดงนะพี่นะพระเนี่ย ดูนะพี่นะดูให้มีขี้บงขี้เบ้านะครับตามซอกนะครับแล้วดูจมูกจมูกนะพี่นะโด่งๆแบบนี้เลยพี่โด่งๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำศูนย์ห้านะครับเอา หกร้อยนะครับเอาหกร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ก็ผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับในเรื่องของพระสมเด็จนะครับนี่แล้วดูมวลสารนะครับความจัดความจ้านนะครับเห็นไหมเม็ดมวลสารเนี่ยพี่ดูดิเป็นก้อนก้อนๆเลยนะพี่นะ เป็นก้อนก้อนๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะสวยงามนะครับ สวยงามดีนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันไปนะครับเดี๋ยวแบ่งปันไปเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทรายการที่สามสิบนะครับดูเนื้อด้วยพี่หนึกหนึกนะครับเก่าๆนะครับพี่มวลสารจัดขอสี่ร้อยนะครับต่อมารายการที่สามสิบนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่แปดสองนะครับอันนี้เป็นเหรียญปั๊มเก่าโบราณนะพี่นะนี่ขอบกระบอกนะครับขอบกระบอกด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูขอบกระบอกก่อนพี่ นี่นะดูขอบกระบอกก่อนนะพี่นะ นี่นะครับเดิมๆเลยพี่ นี่นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยงามนะครับสวยงามนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะครับนี่เห็นไหม ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ สวยนะครับเหรียญคมชัดนะครับยันเยินคมชัดหมดนะครับพี่เหรียญนี้นะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องมารีรอรอช้านะครับหกร้อยบาทรายการที่สามสิบต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระรอดมหาวันนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะนี่ดูคราบกรุเก่าเลยพี่เห็นไหม ดูคราบกรุเก่านะครับนี่เห็นไหมเป็นคราบขี้ดงขี้ดินนะครับทั่วองค์พระเลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับราคาแบ่งปันนะพี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่าสนใจปิดได้เลยนะครับสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อย ต่อมารายการที่สามสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับออกวัดคูสลอดนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับ พี่พี่ เอฟ ซี ที่สนใจนะหลวงพ่อปานวัดคูสลอดองค์นี้นะครับพิมพ์หนุมาน แบกแท่นนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆเลยพี่สวยๆนะครับมวลสารนะครับนี่เห็นไหม แล้วดูนะครับดูพิมพ์ดูทรงดูความคมชัดนะครับนี่พระเนี่ยสภาพผ่านการใช้นิดนึงครับมีอุดผงนะครับพี่องค์นี้มีอุดผงนะครับเดิมๆนะพี่นะเดิมๆแบบนี้พี่เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับไม่แน่ใจว่าพี่พี่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆไปเนี่ยจะรู้จักหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงหรือเปล่านะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดพิจิตรนะพี่นะนี่ถ้าใครอยู่พิจิตรเนี่ยต้องมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อเพชรนะครับก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งคนพิจิตรเนี่ยหวงแหนมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับในยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทผิวพายเงินด้วยนะพี่นะ ต่อมารายการสุดท้ายรายการที่สามสิบสี่นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดปากน้ำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสามนะครับ น่าจะเป็นรุ่นสามนะพี่นะ ก็แบ่งปันกัน สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาทเนี่ยดูเนื้อหาความเก่านะครับ อันนี้เป็นหลังยันนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆพี่ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่เม็ดมีเม็ดมวลสารนะด้านในที่กระเทาะนะครับ พระเนี่ยดูนะครับเดิมๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะพี่นะ ก็จัดได้จัดเลยนะครับ ขอ สี่ร้อย บาทนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ